พี่น้องซุมเจ้าทาอยู่เฮือนผู้ใดคะ สวัสดีค่ะพี่น้องพบพ้อกันอีกแล้วกับช่องช่อผกาคนสกล Channel ค่ะ มาเฮือน ดาราประจำช่องค่ะ แวะมาหาค่ะ <laughs> แวะมาหาพี่สมพร กับยายสักคราวให้ได้เพิ่นโศกหญ้าค่ะ
โศกหญ้า
ดูดู เจ้าคือมักโศก เจ้ามักโศกเด้อ
จังแล้วมันนี่น้อยมันบ่แปดนะเอ้ยโยกไปเลยก็สิปลูกผักใส่
มา มาเลยค่ะพี่น้อง
นี่ว่าจะจูด ตายมื้ออื่นมื้อฮื้อก็จูดมันนะ
นี่แหละมื้อนี้พอดีเจ้าอันนะ ครับ
ฮะ
ต้นนี้มื้อนี้พอดีอัน
เออเนี่ย
ไว้ปลูกผัก
เออ โศกไปเรื่อยไปเรื่อยที่ปลูกนั่นแหละ
เออ
น้อยดอกไม้นะอุบาท
งามงามคืองามกว่าดอกกระเดี่ยของเจ้านะ
เป็นอุบาทให้ยังวะ
สวยสวยเจ้าจะไปหักมันเด้อให้มันนั่น
เออ เด้อ มันยังแค่นี้แหละ อันทางนั้นก็เอาออก
เออ เออ
จากปลั๊กไฟนั่น
ให้มันมีต้นไม้ดอกไม้ล่ะ
อันนี้ก็บ่เอาออกดอก มันเหลือเท่านี้เนาะ
คืองามแท้ของเจ้าหั่นนะ เทวดาจะมาเชยชมเขาเจ้าว่าหั่น เทวดาลงมา เอาอีหลีหั่นเด้อ
ต้นนั้นกำลังเป็นน้อย
งามงาม
ต้นนั้นกำลังเป็น
ชมดอกไม้ก่อนยาย ค่ะเด้ ดาราประจำช่องข่อยก็ฮ้องมาพีมาพีหั่น อุ้ย งามอีหลี เหลืองอร่าม ดอกไม้ ดอกไม้มงคลนะนี่หั่น
มันเป็นเงา เป็นเงาเนาะ
เออ เป็นพุ่มหอม คน ดอกไม้พี่สมพรพี่น้อง ดอกทองอุไรเหลืองอร่าม ดอกไม้มงคลพี่น้อง ฟังแต่ชื่อโลด ทองอุไร ข่อยก็ปลูกคือกันอยู่เฮือนหั่น ข่อยหักลง ข่อยตัดลง บ่ให้มันขึ้นพุ่มสูง ของข่อยอยู่เฮือนข่อยก็ดังคือกัน ข่อยเอาลง บ่ให้มันขึ้นสูง ให้มันโป่งขึ้นใหม่
เออ ตัดปลายมันออก มันโป่งน้ำดอกค่ะ
เอ้ย งามๆ ของเจ้าคือเป็นดอก เป็นพั่ว เป็น เออ สวยๆ พี่น้อง มาชมดอกไม้นำพี่สมพรพี่น้อง มาช่วงหัวค่ำหัวแลงเวลาเดิมข่อยหั้นแหละ พุ่นนะ พุ่นพี่น้องมึงดูพุ่น หอมหอมพี่น้อง หอม ดอกไม้บ้านเฮา นี่แล้วโศก แล้วสิปลูกอันผักอยู่หม่องนี้ก็ดี
โศก เอาอันนี้ก่อน เอาหญ้า
อันนี้ก็ดอกไอ้พุด เอาไว้บูชาพี่น้อง แต่ว่าบ้งกะเล่นขนาดเด้อ ข่อยบ่ได้ปลูกในเฮือนเด้อ ข่อยย้านบ้งกะเล่น
หญ้าหลายโพดเนาะ
โศกเอาเลยแล้วก็เอาดินอะไรมาโรย
เนี่ยไอ้โศกจากต้นมันนี่นะ เอาหญ้าออกจากอันนี้ก่อน เนี่ยโศกฉะนั้นก็ออกเบิดดอกเนาะ มันตายแล้วเนาะ
หมากหุ่งจะหน่อยในทางได้กินอยู่เฮือนข่อย ดกแถมหมากหุ่งดำเดือน ไว้กินสุกค่ะนะ
หมากหุ่งหยังได้อันนี้
หมากหุ่งหยังกับป้าไปเลยพายามลงวัดลงมาเขาก็เอาลงไปได้นั่นนี่ไปโฮมไปหยังหมู่จังซี่นะ
เขาเจ้ากระถอกกระถินเนาะน้อย
เออ ปลูกไว้หลายโลดหมากหุ่ง
กระถินหมากหุ่งเอาลงหุ่งลงไปหุ่งรุ่งเรืองเลยหุ่งเรืองเลย
แม่น เอาแต่ซื่อโลด
หุ่งเรือง
เอาอันนั้นมาใส่ โศกออกไปแล้วก็เอาอัน
เอากับบักหุ่งไปใส่
เอา ขี้หมูขี้งัวหันมาใส่
เออ เดี๋ยวเอาโศกหญ้าออกนะ
จักหน่อยผักกันทางกินแล้วเพิ่น
น้อยเดี๋ยวน้ำหน่อย
เออ ดูพี่น้อง เหลืองอาราม
มีหันใบเลยค่ะ
จะตัดออกหักหลายเฮือนบ่มีต้นหมอกต้น มันบ่มีต้นไม้ดอกไม้มันบ่งาม มัน ถ้าจะตัดออกมันก็โคโหลยแหละ
น้อย
ฮะ
เขาเจ้าว่าเขาเจ้าออกเพิ่นจะปลูกในเฮือนเป็นหยังน้อย
มันจะเป็นหยัง ต้นไม้มงคลเนี่ยนี่
เนาะ
เออ เจ้าเห็นบ่
ก่อนที่เขาเจ้าบอกปลูกในเฮือนมันหกเพราะว่ามันต้นมันหลาย
แม่น ทองอุไร ฟังแต่ชื่อ
เขาเจ้าปลูกได้เลาะทางบ่
ต้นไม้มงคล ฟังแต่ชื่อเนี่ย ทองอุไร เหลืองอร่ามอยู่
รัชกาลที่ 9 บ่ รัชกาลที่ 10 เนาะ
ค่ะ แม่นพระเทพบ่
จักแล้วก็รัชกาลที่ 10
เอาเงิน ทางเขาสกุลจะเห็นบ่ทางขึ้นหั่น
เออ เขาเจ้าปลูกเลาะทาง
ในบ้านก็ได้ เขาจะเป็นหยัง
บ้านคนก็มีหน่อยนะ เขาเจ้าบ่ปลูกในบ้านนี่ ในเฮือนนี่
มันหก มันร่วง ลางคนเขาเจ้าขี้คร้านกวาดคร้าน เออ อันนี้มันจะเป็นหยัง มันหยุบลง
เด้ มันโลนอยู่พยามัน
ก็อย่ามัน อันนี้พี่น้องมาชมทางนี้
ต้นนั้นกำลังออกมาอยู่ต้นนั้น
อันนี้มาชมนำพี่สมพร แล้ว
ผักอีตู่ เมื่อวานพี่สวยเอาสองต้น
มีเบิด
พี่สวยมาเอาสองต้น เอาในหันให้ลาว
อันนี้
ต้นมันเกิดเองมันหั่นนะ
รวมพี่น้อง รวม
มันละดึงออกไอ้น้อยว่าสิเราออกอยู่อันนี้
ดึงออก
ดึงออกให้มันบ่ให้มันหลายนะ ต้นอันนี้ ต้นอันหางจระเข้นะ
มันก็ท่านอกท่าหนาได้เนาะ
นี่พุ่น
ของข่อยก็หลายอยู่เฮือนก็ดี
สิเอาออกอยู่ มันหลาย
พุ่น
มันมีเวลาเฮ็ด
คืองามแต่ของเจ้าบักฮุ่งนี่จักหน่อยก็ได้กินหมากแล้วนี่หั่น
เด็กก็เพิ่งต้นหนึ่ง พุ่นนั้นบักหนุ่ยแต่ปลูกไว้ทางพุ่นนั้น ปลูกทางเฮือนบักเก้านำ
มาส่งสวนนำ
น้อยต้นเหลืองๆน้อย ว่าสิตัดออกอยู่น้อยนี่ ต้นเหลืองๆอะนะ ต้นที่นอนปลูกนะ
ไปตัดมันเห็นยังมันบังมันนี่
ไปตัดออกไปกับลูกมันก็ปลูก
บ่
ตัดออก
เออ น้องหั่นเด้ เจ้าย่านมันขึ้น เจ้าก็เอาตัดส่วนนี้ออก นี่หักอันเทิงๆนี่ บ่ให้มันขึ้นสูง เดี๋ยวพี่น้อง ทองอุไร พาชมไอ้เฮือนพี่สมพร
นี่นะ ไอ้สิตัดออกนี่เลย
บ่
ตัดออกมันก็ขึ้นคือเก่า
ก็ตัดมันหยังคักแน่
นี่ มันก็ อีมันมาลกเอาตอนนั้นตะกี้อยู่พี่แล้ววะ
ว่า
เงาอีมันลกเอาเป็นสามล้อหนึ่ง เอาไปใส่หั่นนะ บ่ คุณสวนป่ามันได้มันขึ้นมาคือเก่าเห็นบ่
ดอกมันก็งามอยู่
ขึ้นมาข้างนั้นอีเปียนบ่แล้วมันกะวินอยู่มันนั่น วินถ้ามันหกมันหยังก็สิไปดึงออกให้เด้อ
เออ
บ่เป็นหยังดอกมันว่าไว้หั่นล่ะ
เออ เป็นหยังมันก็
เบิ่งแม่นมอนมันก็ร้อนเมาเหล้า
มันก็สวยล่ะนะดอกอันนี้
เออ งามอยู่ เดี๋ยวสิตัดออกซื่อดอก ตัดมันปงใหม่นะ มันงามใหม่ มันขึ้นใหม่
ของข่อยพูดว่าต้นไม้อยู่เฮือนก็ดี กระดอกกระเดี้ย
นี่ของบักหนุ่ยเนี่ย ว่า ปลูกหันต้นหนึ่ง ต้นคือบักหมาก
ป้ามาหาอันยายสักคราว เฮ็ดหยังกินข้าวแลง
หาอุ่นข้าวจะตั้งไว้ก็ได้
เฮ็ดหยังกินข้าวแลง
นะ เอาเนื้อหมูออกมาแช่ไว้สิปิ้งเนื้อหมูแล้วจังไง กินหยัง
บักเสือกะ อิหยังคือมักแตงทองเขาลอยหั่น เขาว่าสิเอาข้าวสิ น้ำชา ชา อีน้ำชา
น้อย หมาบักหึมมันน่ะ เห็นเลยมาแต่วัด มันแล่นมานี่นะ
เออ
แล้วเอ้ยก็เนี่ยเข้ามาได้ เอ้ยไล่ออกไป เราไปให้มันอยู่หั่น
เออ เจ้าให้เพิ่น
มันได้ยินเสียงรถเอ้ยมาก็แล่นมานำก้น
เออ หมา ว่าเรื่องหมาพี่น้อง หมาเจ๊จ้อยเคยให้แนวกินเบิ่ง ให้น้ำชา
บักเสียสิไปญาติมันกินบ้า บักเสียนี่แม่
ว่า ญาติค่ะ
มึงกินละตลอดมึงหั่นน่ะ
ให้เขากินไปรีดตนเขา เขาเห็นนางนอนหั่น เขายังบ่ได้ฮ้องนาง บ่ มีอยู่เฮือนเต็มต้นหนึ่ง เออ ให้มันแหละมันตำ อะไรดอกน้ำชา หมาเฮือนใกล้เฮือนข่อยนางฮู้จักข่อย ข่อยเคยให้แนวกินนาง หมาลุงดอนเนี่ยสันนาง ข่อยเคยให้แนวกินนาง นางเลยอะนะ เออ นางเลยฮู้จักข่อย ปิ้งตอกปิ้งตับซื้อให้นางกินอยู่เนี่ย นะลูก ไป ไป เมืออยู่บนทางรถสิเหยียบหัว ไป เมือเด้อ ไปลูกไป ยายลองเป็นจั่งใดเดี๋ยวนี้ แวะมาหายายจักแป๊บๆ มาหาพี่สมพร ข่อยมาแต่นาเอ้ยสาร เป็นไงเดี๋ยวนี้อาการ แวะมาหายายช่วงหัวค่ำหัวแลง เป็นวิงเวียน
ยามแลงมาถึงเป็นตาอยู่
เป็นบ่ส่วงติ
นอนอยู่ซี่ ก็นอนใส่
โอเคนะคะ พี่น้องเนาะ มาพ้อกับไอ้ดาราข่อยแป๊บๆ มื้อนี้เพิ่นบ่ค่อยอันนั้นปานใด หัวค่ำหัวแลงเพิ่นอยากเป็นสวอยตัวพี่น้อง หรือเพิ่นนี่ต้องให้เพิ่นเป๊กเนาะพี่น้องเนาะ จักเป๊กเพิ่นจังส่างจังส่วง <laughs> จัก เว้าหยอกลาว โอเคเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม กดไลค์ กดแชร์ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย แล้วพบพ้อกันใหม่เด้อค่ะเด้อ มาแป๊บๆ ค่ะ บ๊ายบาย